ขายอาหารด้วยครับ ถ้าถ้าผอมคนยังไม่เข้าร้านนะ
อ๋อ
ทำอาหารขาย <laughs> เลยต้อง
ใช่ค่ะ
อ่า
อีกเจ็ดปี
เจ็ดปี ดูแลสุขภาพเนาะพี่นิตยาเกษียณปีไหนนี่
ตรง ตรงหน้า
ต้องพุ่งกลับมานี่
ตรงหน้าประหยัด ยกอกอึบ กับผมร้อยตำรวจเอกบัณฑิตคำไพรรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนิคมคำสร้อยปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรพร้อมด้วยดาบตำรวจผู้ที่สันศรีวิเชียรผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรนิคมคำสร้อยปฏิบัติหน้าที่สิบเวรระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในห้องควบคุมไม่มีผู้ต้องหา ห้องควบคุมสะอาดมั่นคงแข็งแรง ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
โอ้โหเก่งมากเป๊ะเป็นโรงพักแรกนะ
แคทครับแคทแคท
เออเนี่ย เป็นโรงพักแรกเลยนะต้องอย่างนี้นะ ผมก็ถ่ายไว้นะเนี่ยน้องต้องอย่างนี้นะลูกเออแคทด้วย
ครับผม
เออต้องสอนนะสอนเนี่ยมาฝึกพี่ๆเขาให้เป็นเวลาวิ่งรายงานต้องอย่างนี้ใกล้ๆแค่เนี้ยไม่นั่นนะเก่งมากบัณฑิตเยี่ยมมากเป็นแคทมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยเหรอเออต้องสอนนะเนี่ยก็รวบของพี่เข้ามาเจออีกแล้วศรีวิเชียร
ใช่ครับผม
นะเก่งมากน้องรักแล้วตำแหน่งอะไรเนี่ย
ครับผม
ตำแหน่งเป็น
พนักงานสอบสวน
อ๋อเอาไปฝึกแคทเป็นเดือนๆแล้วทำไงเนี่ย เราไปฝึกแคททุกปีปีละเดือนใช่ไหม
อ่าฝึกทบทวนจากตอนนี้จะเป็นสองสัปดาห์
เออ อ๋อเหลือสิบห้าวันละอ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ
ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเอาของศูนย์ทำอะไรอ่ะ
ของศูนย์สายตรวจไปด้วยกันครับผมเป็นชุดเดียวกันครับ
แล้วเขานั่งที่ไหนอ่ะคนจิตเวช
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้วครับ
อยู่โรงพยาบาลที่
ส่วนมากส่วนมากจะไปกับโรงพยาบาลครับ
คือ ควบคุมไว้แล้วครับควบคุมแต่เมื่อคืนแต่ทีนี้เขาจะเขาจะขอกำลังไปดูแล้วว่าจะแบ่งไปส่งที่โรงพยาบาลมุกครับ
ของของเรา
อ๋อ
ครับ
ยาเสพติดไม่ต้องจับแล้วจับเถอะ
ก็จะประมาณนี้ครับสารวัตร
วันนี้ไม่ต้องไปรบกับใครแล้วเนาะ แล้วคน ไหนเหล็กดีอย่างเสียอย่าง โอเค เกษียณพี่สายนี่พี่สาธิต เกษียณปีไหนนี่ โอ้ พี่ไพวันเกษียณปีเจ็ดห้าเท่ากันปะ
ใช่ค่ะ
อ่าเจ็ดปี
อีกเจ็ดปี
ดูแลสุขภาพเนาะพี่นิตยา เกษียณปีไหนนี่ โอ้โหนี่เจ็ดห้าหมดเลยนี่อยู่โรงพักเดียวกันนี่เกษียณนี่ หายเกลี้ยบเลยเนี่ย นะครับโอเค ครับแถวสองสองเก้าหน้าเดิน
เราที่ครับ
เป็นไงพี่สมพงษ์ หนักเท่าไหร่เนี่ย
อ่าแต่ครับ
แปดสิบ ตำแหน่งทำอะไรอ่ะพี่สมพงษ์
อ่าประจำวันครับ
ประจำวัน
ครับ
ใครคุมประจำวันเนี่ย ใครคุมประจำวัน
อืมเสื้อ
รองผู้กำกับใครคุมประจำวันมีป่ะ หรือว่ารองผู้กำกับสอบ
เราไม่กลับสอบนะครับดูดูแลทั้งหมดวันตอบทั้งคดีทั้งพนักงานสอบสวนปัจจุบัน
เหรอครับพี่ อ๋อ พี่ไพวันจับมือผมลดน้ำหนัก
ครับ
เออพี่สมพงษ์ โอเคป่ะ
ครับ
ลดน้ำหนักนะ
ครับ
เนี่ยเดินรอบโรงพักเนี่ยวันละรอบ รอบละกิโลเดินวันละกิโลโอเคไหม
ครับ
เอ่อทีมงานเราจดชื่อพี่เขาไว้นะเดี๋ยวมาคราวหน้าจะมาหาพี่
ครับ
คิดว่าเดือนหนึ่งลงกี่โล
ลงได้ครับ
ลงได้กี่โล
อ่าประมาณห้าหกโลได้ครับ
โอ้ยเอาแค่เอาเดือนละอ่ะให้สองโลก่อนโอเคไหม
ครับ
เออตอนนี้แปดสิบห้า
ครับ
โอเคมาถ้ามีโอกาสมาต้องลงนะ
ครับ
เออโอเคเออ
มาเข้าเวรครับ
ดีก็ต้องเดินนะแล้วเดินทำเราเป็นเรียลลิตี้เลย
แล้ว ที่ที่อวบๆไม่มีอะไรครับแกขายอาหารด้วยครับถ้าถ้าผอมคนยังไม่เข้าร้านนะ
อ๋อ
ทำอาหารขาย
ครับ
<laughs> เลยต้องอวบๆหน่อยนึง
อืม นะครับ โอเค พี่จราจรเป็นไงบ้าง เหมาะนิคมคำสร้อยมุกดาหารนะอ๋อ หนักเท่าไหร่นี่
เสียงกลองดังก้องฟ้าเป็นพยานด้วยหัวใจที่กล้าหาญตำรวจไทย มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทุกแห่งหนแม้ทางไกลหรือยากลำบากเรายังคงไม่หันหลังเดินหน้าสร้างสิ่งดีงามตำรวจไทยเกียรติยศเราฟังในใจ ยืนหยัดไปเพื่อปกป้องไทยทุกที่